ได้เล่าถึง การขึ้นเฮือนใหม่ ของผู้ไทยบ้านห้วยยาง แล้วหลายตอน ในเรื่องที่เล่านั้น ก็ สรุปใจความที่ผ่านมาว่า จะต้องมีนายฮ้อยสมมุติว่าคนเฒ่าคนแก่คนหนึ่ง เป็นนายฮ้อย สะพายถุงย่ามมาในถุงย่ามก็มีค้อนตอกสิ่ว แล้วก็มีสิ่วมีของอันเป็นมงคล มีร่ม สำหรับกั้งแล้วก็มีเสื่อ สำหรับปูนอน เมื่อมาถึงเฮือนใหม่แล้วก็จะ เจ้าของเฮือนก็จะ เชิญให้ขึ้นไปบนเรือน แล้วนายฮ้อยก็จะเลือก มุมที่เป็นมงคล แล้วก็ทำท่าทำลักษณะสมมุติว่านอนปูเสื่อนอน แล้วก็ ตอก สิ่วตอกที่เสา แล้วก็ห้อยถุงย่ามไว้ ทำท่านอนหลับ แล้วก็ ตื่นนอน ก็มีลักษณะการ ทำลักษณะเหมือนไก่ขัน ตื่นนอนแล้วก็จะมีการถามว่าฝันดีไหม นายฮ้อยก็จะตอบว่าฝันดี ฝันพบแต่สิ่งที่เป็นมงคล จากนั้นก็จะแต่งพาข้าวให้นายฮ้อยรับประทาน ก็เป็นอันเสร็จพิธี แต่ในคำตอกสิ่วเนี่ย ตอกสิ่วที่จะห้อยถุงย่ามเนี่ย ก็จะมีคำพูด ของนายฮ้อยน่ะที่จะตอกสิ่ว ซึ่งได้สัมภาษณ์ท้าวสิงเขน ก็ได้คำพูด ที่เป็นคำสำหรับตอกสิ่ว จึงขอนำคำพูดที่ได้พูด ของนายฮ้อยที่ได้สมมุติพูด นายฮ้อยสมมุตินั่นนะพูดเป็นคำอันเป็นมงคล ซึ่งจะได้นำมาลงเป็นคลิปไว้ณที่นี้ ดังต่อไปนี้
เนาะถามแล้วนี่
คนใช้
ขึ้นเฮือนใหม่ก็สู้ได้ผู้เดียวนะถ้ามาพูดแล้วเราสู้ได้ละ
มันเป็นยี่ห้อนะมันบ่แม่นคนรุ่นใหม่เนาะ คนรุ่นใหม่เขารู้จักดอกให้เขาเบิ่งให้เราคนนักเรียนหม้อเนี่ย
วิธีขึ้นเฮือนใหม่นะ
วิธีกระเทินไม้เฮ็ดอะไรโกกมัน
นายฮ้อยนะ
ในห้อยในห้อย
ของมัน อันนี้บอก
คืออัน
ถามนายฮ้อย อันผู้พายถงกันนะ มาแต่ใช้ว่าไหน
วิธีกระเทินไม้
มาจะใช้ใช่ไหมโอ้ย มาจะพูดแล้วแต่เมื่อมันทางวันคำทองพูดแล้วมา บนอยู่บนเช่าหาบนนั้นทางบนนี่ใช่ไหมบนปกคุ้มสูงเย็นใช่ไหม
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วครับ ตีคิ้วได้บ้านนี้
เป็นเสา
ตีเสาเอาที่ตีเสา
เป็นเสาแล้วแต่เสาใด เสาแหกเสาขวัญ
เจาะคิ้วให้เป็นดีเจาะชี้ให้เป็นเจ้าเขานำให้ได้ขายโง่ควายให้ได้จ่ายเมื่อดังน้ำเข้ามาไหลมาทมทม พายส่ง ขึ้นเฮือนไม้ พายดาบคันงง พายส่งขึ้นเฮือนไม้ชับพตีมับพตีมับพตีวิตีวิชิพาชับตี
เอาค้อนอย่างตี
ค้อนตี
ค้อนซิวบ่
ค้อนนั้น
ค้อนต่อ
ค้อนต่อซิว
ค้อนต่อซิว
เราเมื่อกี้ผู้พายโทรมาว่าเมื่อกี้
ผู้พายธงละ
ตี
ตอนขึ้นเฮือนใหม่
ว่าไหน
เว้าไหนก็เว้าไม่เพิ่นอยากฟังเว้าไม่
เว้าอีกรอบหนึ่งดูเว้าไม่ เว้าอีกรอบหนึ่ง
ว่าสีคิ้วนี่บ่
เว้าขึ้นเฮือนใหม่นะ
ผมมันแพ้
ตีซิวตีซิว
ตีซิว
บ้านนี้ก็ขึ้นไม่กับมาแต่สายกันละอาจารย์ห้อยมาแต่สายมาแต่พุ่นละเมืองมันจังหวัด
มีชายอยู่
แล้วกันละ
เอาเว้าไป
มายังมายังกันละโอ้ยมาหาบ่อนปกกุ้มชุ่มเย็นกันละ มาหาบ่อนทางบนนี้กันละ ขึ้นชั้นเฉยขึ้นมานะห้อยเอ้ยกันละก็ขึ้นไปล่ะ
อ๋อ
เชิญเพิ่นขึ้นเบิ้งนอนเบิ้งล่ะ
แล้วก็ตี
ตีซิวคนไหมเนาะ
ความสีคิ้วว่านี้ไม่ตำนี้ก็ชิมเข้าจุดก้อนก็ได้ ทิมไปทางนี้ทิมเข้าให้แก่หมาทิมไปทางนี้ทิมปลาให้แก่นาค ทิมไปทางนี้ทิมมะกอกให้แก่พานคุณกวนชุนเฮือนไม่
เข้ายังอันนี้เข้ายัง
เขาเหนียวธรรมดา
เขานึ่งหรือว่าเขา
เขานึ่งเขานึ่ง
เขานึ่งเนาะ
ความ เสกใส่เขาเนี่ยว่าอะไรความเสกใส่เขา
เชื่อนั้นเบอร์เชื่อชิวนะสีชิวนะ
เช็คซิวชิมเขานะ
ทิมเขานะ
ก็ บ่ได้อันนี้ได้เจ้าความมัน
เนี่ยเอาละ
ตีซิวตีซิวเนี่ยตีซิวนี่
ตีซิว
ตีซิวตีเสาไหน เสาแห้งเสาควัน
โยก็เจ้า แห่อันนั้นเสาแห่อยู่เชียงโหได้
เสาควัน
เสาควันอยู่ใต้ตีนใช่ไหม
เสาควันทางใต้
ก็ตีเสานั่นละ
เอาต่อ
ต่อชิวให้เป็นดี ต่อชีให้เป็นเจ้า เขาน้ำให้ได้ขายโง่ควายให้ได้จ่ายเหมือนนางน้ำเข้ามาไหลมาทมทมพายดาบคันงงถือถุงขึ้นเฮือนไม้ แล้วก็ชับพตีมัพตีมัพตีวิถีวิชิตผ้าชับ
ครับ
คนทั้งคน
ตีชักบาทตีคนตีคิว
ที่จำเรียกกันสามบ้านกับโป๊กบ้านเดียวก็ได้โป๊กว่าฮอดสามเธอฮอดสามบ้านแล้วโป๊กตีให้มันแน่นนะห้อยถกได้
เป็นยังไงต่อบัดนี้
นอนบ่บัดนี้
แล้วบ่แล้วบ่บัดนี้แล้วบ่
แล้วก็นอนแล้วบ้านนี้นอน
ฝันมาเนี่ยฝัน
นอนพันความผ่านแล้ว
เดือนห้าเพียงนอนคักก็เดือนห้า ผ้าห่มสองผืนแล้วก็คัก
ให้ลูกพันหนึ่งกินจับวอเราทีนี้
นอนนอนแล้ว
มีอะไรเนาะ
เป็นวังยังหัวจะได้พอได้
นอนนอนแล้วเฮ็ดได้บัด
นอนกระลุกมา
ลูกมาก็ว่าพันดีบ่นายฮ้อยเอ้ยพันเนี่ยไรใช่ล่ะ
มันมีผู้ถามอยู่บ่
มันมีเจออยู่
ว่าพันดีอยู่ดอกซั่นน่ะ พันดีจ้ะพันว่าเก้า ช่วยชิบช่วยบ่ช่วยใบแขมเก้าแหลมชิบแหลมบ่ทันแหลมใบเข้าเก้าเฮาชิบเฮาบ่ให้บ่ทอเฮาเดือนนี้เดือนเจียงเก้าเจียงชิบเจียงบ่ทอเจียงแมงวางเก้าช้างชิบช้างบ่ทอช้างเอราวัณเก้าพันชิบพันบ่ทนผ่านคืนนี้พันคืนนี้พันดีแท้ๆซั่นน่ะ
ได้แล้วผู้เว้าเลย
ได้แล้ว มันมีหยาบอยู่เนาะ
ได้แล้ว
ไหนเบา
เอาแต่จิเว้าล่ะเจ้าจะปั่นอะไรก็เว้าแล้วล่ะเนี่ยมันสีครั้งจะนี่สีล้ำจะรวยก็เว้าไปแล้วล่ะ
นั่นมันดีแล้วว่าล่ะ
โอ้ ผ่านติดช้างเอราวัณยางมาเลยแหละเนาะ
มันโอ้กดลำ
แล้วยังมาจากเมืองมัน
ก็สรุป ใจความได้ว่ามีคำพูด สมมุติ ว่าเป็นสิ่งมงคล นายฮ้อยก็สมมุติขึ้นมา ดังที่ได้กล่าวแล้วในตอนต้น ว่า ลักษณะกล่าวถึง ถิ่นฐานเดิม ที่ชาวภูไทย อพยพเข้ามาตั้งบ้านใหม่ คือบ้านมั่นเมืองเซะเป็นถิ่นฐานเดิม บ้านมั่นเมืองเซะสารวันคำทอง เมืองมหาชัยกองแก้ว ก็แสดงหลักฐานยืนยันที่เล่าสืบกันมา ว่า คนบ้านห้วยยางเนี่ยหรือชาวบ้านห้วยยางเนี่ย มาจากบ้านมั่นเมืองเซะสารวันคำทองมหาชัยกองแก้ว ก็เป็นลักษณะของการ เล่าสืบทอดประวัติความเป็นมาของ หมู่บ้าน ก็ขอยุติคลิปนี้เพียงเท่านี้